สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Teacher แอนในกิจกรรมเกมการศึกษานะคะ วันนี้ Teacher แอนจะพาเด็กๆไปเล่นเกมทายเสียงสัตว์ค่ะ เด็กๆอยากเล่นเกมกันหรือยังคะ อยากแล้วใช่ไหมคะ อยากแล้วไปกันเลยค่ะ เกมทายเสียงสัตว์ เดี๋ยวให้เด็กๆคนเก่งนะคะ ฟังเสียงสัตว์ แล้วบอก teacher นะคะว่าคือเสียงอะไร มาเริ่มกันเลยค่ะ เสียงที่เด็กๆได้ยินคือเสียงของใครคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เสียงของพี่เป็ดนั่นเอง เรามาฟังเสียงต่อไปนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เสียงพี่หมูนั่นเอง เสียงต่อไปค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ เสียงพี่แกะค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ เสียงของลิงค่ะ เสียงต่อไปเลยนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เสียงของพี่ไก่ค่ะ เสียงต่อไปนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เสียงพี่นกเองค่ะ มาฟังเสียงต่อไปกันเลยค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ เสียงพี่แมว เสียงต่อไปค่ะ ถูกต้องค่ะ เสียงพี่เสือค่ะ เด็กๆคนเก่งฟังเสียงต่อไปนะคะ ถูกต้องค่ะ เสียงพี่ช้างค่ะ และเสียงสุดท้ายนะคะเด็กๆ เก่งมากๆค่ะ เสียงพี่สุนัขค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทายเสียงสัตว์กันถูกทุกคนเลยใช่ไหมคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เอาไว้คราวหน้านะคะ Teacher แอนจะหาเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นอีกนะคะ วันนี้ Teacher แอนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เรามาเรียนรู้กัน เสียงสัตว์มีอะไรบ้างเธอ เรามาเรียนรู้กัน ร้องเสียงสัตว์เป็นบทเพลงกันเถอะ เป็ด ร้องกาบกาบกาบหมา ร้องฮงฮงฮงแมว ร้องเมียวเมียวเมียวไก่ ร้องกระตากกระตากหนูตัวน้อยร้องจี๊ดจี๊ด ทั้งหมดนี้คือเสียงสัตว์ร้องน้องน้องจำได้ไหมจ๊ะ ตัว ไหนมันร้องยังไง วัว ร้องหม่อหม่อหม่อ ม้าร้องฮี่ฮี่ฮี่นก ร้องจิบจิบจิบ หมู ร้องอูดอูดอูด กบ ร้องอบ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  ทั้งหมดนี้คือเสียงสัตว์ร้องน้องน้องจำได้ไหมจ๊ะ ตัว ไหนมันร้องยังไง ลิงร้องเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกแพะ ร้องแบะแบะแบะ งู ร้องซี่ซี่ซี่ ผึ้ง ร้องหึ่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 ง จิ้งจกร้องจุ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  ทั้งหมดนี้คือเสียงสัตว์ร้องน้องน้องจำได้ไหมจ๊ะ ตัว ไหนมันร้องยังไง ลา ร้องห่อฮิห่อห่อฮิห่อ ช้างร้องแปรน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 หมี ร้องแฮ่แฮ่แฮ่ สิงโตร้องโฮโฮโฮ นกฮูกร้องว่าฮูฮูฮู ทั้งหมดนี้คือเสียงสัตว์ร้องน้องน้องจำได้ไหมจ๊ะ ตัว ไหนมันร้องยังไง เรา มาเรียนรู้กันเสียงสัตว์มีอะไรบ้างเธอ เรา มาเรียนรู้กัน ร้องเสียงสัตว์เป็นบทเพลงกันเถอะ